สวัสดีเพื่อนๆจากจักรวาลที่ 7 ทุกๆคนเลยนะครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel ครับใน คัทซีนโชว์เคส ของ Broly Full Power นะครับผม ด้วย Illustrator ที่คลั่งขนาดนี้แล้วความสามารถในเกมจะคลั่งขนาดไหนบอกเลยว่า Damage ของ Broly นั้นเพิ่มจากทุกทิศทุกทางทุกการกระทำที่ต่อกรกันระหว่างสู้กันในเกมนะครับผมเป็นตัวละครที่ได้ Damage มาอย่างบ้าคลั่งสมกับ art ของเขาจริงๆ และด้วย character ของเขานั้นก็ตามนั้นจริงๆเลยครับผมแข็งแกร่งขนาดไหนในเกม เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ความคลั่งของโบลี่เนี่ยจะคลั่งเฉพาะกับชาวไซย่าเป็นพิเศษครับ ถ้าเป็นชาวไซย่าเนี่ยโดน damage ทุกแบบแรงขึ้น 50%เลยครับผม แต่ถ้าไม่ใช่ชาวไซย่าเนี่ยจะโดน Strike Damage รุนแรงขึ้น 50%เพียงอย่างเดียวครับ และทุก action ในเกมที่เราควบคุมตัวละคร จะทำให้ Damage ของโบลี่รุนแรงขึ้นครับ ไม่ว่าจะใช้ Art Card หลบการโจมตีของศัตรูได้ หรือโดนการโจมตีของศัตรูจนจบ combo ล้วนแต่ทำให้โบลี่ยิ่งคลั่งขึ้นไปอีกนั่นเองโดยเฉพาะการสลับตัวละครของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย นอกจากจะ damage รุนแรงขึ้นแล้วโบรลี่ยังฟื้นฟูเลือด 10%ฟื้นฟูเกจหลบ 50%และอัตราการจั่ว Art Card รวดเร็วขึ้น 1 ระดับ บอกเลยว่าความบ้าคลั่งเนี่ยมันของจริง มาโดนสวนแล้วครับผม damage แค่นั้นโคจิต้าเพิ่งปั้น damage ขึ้นมา เจอกับโบรลี่ที่ปั้น damage มายังหนักหน่วงแบบนี้ใครจะอยู่ใครจะไป มาดิยังไงยังไงกด Special Move ตั้งเคาน์เตอร์เหรอร่วงไปดิ และ Strike Art ของโบลี่นั้นมีความพิเศษครับ เพราะว่าสามารถทะลุ blast ของศัตรูเข้าจู่โจมได้ถึงตัวอย่างง่ายดายเลยทีเดียวโอ้ย damage ขึ้นรัวๆแบบนี้เลย สำหรับเกมรับ Cover Change ของโบลี่นั้นสามารถตัด combo กับ Strike Art ของศัตรูและต่อ combo กับ Special Move ได้ด้วยนะครับ ต่อกันชิง combo ทะลุ blast Tap Shot ของเขาครับผมโดน tap ต่อยแบบนี้เรา damage ขึ้นรัวๆแล้วมาเฉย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 เจอความบ้าคลั่งนี้ ต่อกันรัวๆโอ้โหสอง strike ครึ่งหลอดสอง strike ครึ่งหลอด แล้วรอจังหวะโดนต่อ combo ไปอย่างงงงวยโอ้โหยังไง กดการ์ดเขียวเบ่งความคลั่งขึ้นไปอีก ฟื้นฟูคิแล้วเร่งจั่วและลด damage ที่ได้รับครั้งถัดไปสำหรับ Blaster Cannon มีผลข้างเคียงหากโจมตีโดนครับ 30% ที่จะหมดสติแบบนี้แล้วต่อ combo กันรัวๆเลยทีเดียว รอจังหวะแล้ว Cover Change ไร้ผลครับผม จะตายจะตายต้องรีบหนีกันเลยทีเดียว โอ้โห บอกเลยว่าความคลั่งนี้ของจริงครับ แม้จะอยู่ต่อหน้าศัตรูสีเขียวก็ตาม เราสู้ได้ มีเกสหลบลงสู้ไปครับทุกคนโอ้ยความคลั่งนี้ ตีกันรัวตีกันยับยับรอหลุด combo แล้วสวนหลบซ้อนแบบนี้เจอ Ultimate Art จัดหนักต่อเนื่องไปเลยครับทุกคน ถ้า Ultimate Galactic Force นอกจาก damage ที่โคตรรุนแรงแล้วนะครับ ยังเจาะเกราะตัด damage ของศัตรูได้ 100%และบังคับให้ศัตรูสลับตัวละครนะครับผม และความสามารถที่โดดเด่นของ Broly อีกอย่างก็คือ Main Ability ครับ เมื่อกดใช้นอกจากจะจั่ว Ultimate Art ขึ้นมือ ฟื้นฟูเลือด ฟื้นฟูคิ และจะทำให้ศัตรู Cover Change แบบพิเศษไร้ผลไปเลยนะครับผม พร้อมทั้งยกเลิกผลทางลบและสถานะผิดปกติต่างๆของศัตรูไปด้วยนะครับ และ Ultimate Art นี้เมื่อใช้กับตัวละครสุดท้ายของศัตรูแล้วก็จะได้เห็นแอนิเมชัน Legendary Finish ที่โคตรเท่ไปเลยครับผม สำหรับการโชว์เคสนะครับผมทีมแรกเราเจอกับเซนไค Awakening ขั้น 7 ของ Gohan Legends Limited แล้วก็ Super Gogeta กันเลยโอ้โหและเป็นโกจิต้าซูเปอร์ไซย่า God ซูเปอร์ไซย่าอีกต่างหาก แดงเหลืองมาแปลกเลยทีเดียว โกฮังเบ่งพลังมาก่อน tackle เข้าไปแล้ว โอ้โหโดนจนได้ โกจิต้าลงมารอจังหวะได้สวยงามโบรลี่ลงมาสู้ครับผมแม้จะเป็น blast เนี่ยเขา cover change ลด damage ได้นะครับผม สู้ได้สู้ได้สู้ไหวไหมโกจิต้าเหลืองลงมาซัดรัวครับ stack damage กันชิวๆมาครับเราได้คืนได้สวนคืนโอ้โหถอยครับถอยหลบ strike เราได้เขาไม่รีรอสวนมาอย่างสวยงามโอ้โหโดนเข้าไปและสลับโกจิต้าลงมา เบจิต้าของผมทาน damage โกจิต้าไหวโอ้โหเฮ้ยแรงแรงโอ้ยแรงอยู่นะครับผมเซนไค7นี่มัน tap blast blast โชว์ไปยังไง tap ต่อยขวาง combo ไว้มาครับหลบโกจิต้าลงมาครับ จะ blast หลบซ้อนกันอย่างนี้รอจังหวะแล้วชนหมัดซะก่อนนะครับผมดันพลังกันโอ้870โดนถีบหน้าหงาย โบรลี่ของเรายังไงโอ้ยมีการยึกยัก เอาละครับทำไมมันแรงขนาดนั้นโอ้ย Rising Rush เร็วขนาดนี้ ก็โดนอยู่คนเดียวนะเอาละครับงานงอกอย่างแน่นอนแล้วยังไง การ์ดเป็นเหมือนกันโอเค สวนกันไปเด้ ยิง Special Move แต่หลบไปแล้วครับหลบโกฮังได้แล้ว Perfect Vanish จัดสวนครับผมการ์ดเขียวไป อ้าวสลับเป็นโกจิต้ารับ damage นะครับผมแบบนี้ดูสิเซนไคขั้น 7 จะรับ damage เมทัลคูลเลอร์ไหวหรือเปล่านะครับ ฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมาทุกครั้งที่ใช้ Strike Art Blast Art คืนมา มาครับผม Strike ต่อนี่โอ้โหหลุด combo แล้วต่อด้วย Ultimate Art หักคอหน่อยโชก ซุปเปอร์โนวาซ้ำไปบึ้ม อ้าวเฮ้ยตายเฉยโอ้ยแรงจัดแรงจัดยังไง แล้วโบรลี่ รอจังหวะได้สวยงามครับผมเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จโดนเต็มๆครับโกจิต้าแล้ว Rising Rush คืนไป โดนอย่างแน่นอนยังไง การ์ดหมัดไปวัด การ์ดหมัดการ์ดหมัดไม่เหมือนไม่เหมือนบอกเลยว่าไม่เหมือน ยังไง เอาเหมือนเฉยเอายังไงเอายังไงโดนสวนแย่แล้วแย่แล้วอุ้ยหลบการโจมตีได้แล้วครับผมยังไง รอจังหวะ แม่นจริงแม่นจริงยังไงโอ้ยเจ็บเจ็บอย่าอย่าอย่าฆ่าเรามาครับเมทัลคูลเลอร์เมทัลคูลเลอร์รับ damage ไปโอ้ย special move แรงมากมาครับ blast พลาดไปแล้วยังไงโกฮังลงมาเบ่งพลังแล้วโอ้ยโดนโดนโอ้ยแรงโคตรโอ้ยไม่ไหว เบจิต้าไหวไหมเบจิต้ายังไม่น่าไหวอ่ะโอ้โหแล้วพุ่งมาแบบนี้พุ่งมาแบบนี้ strike หลบไปก่อนปะโถเอ้ยโดน Ultimate Art ของเจ้าโกฮังเต็มเต็มครับผม ร่วงไปสำหรับเบจิต้านะไม่น่ารอดแล้วโบรลี่เหลือเลือดแค่นั้นกับโอ้โหมาดิพุ่งไปอย่างงี้ strike ใส่ strike ใส่ โดน cover change เอาดิโอ้โหงานงอกอย่างแน่นอนมาครับ tap เดี๋ยวยิง special move ไม่รอดครับหลบ blast เขายังไงครับเข้าไป หลบการโจมตีได้โอ้โหไม่น่ารอดแล้วต้อง cover change อย่างเดียว ตาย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 เกมนี้ตายเกมนี้ตายยังไงโดนกด ultimate ขึ้นมือไปแล้วเบกมาลังสู้ <laughs> มีอะไรสู้วะเนี่ยหลบเอาใช้เหรอใช้หลบดิสวนครับผม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่า cover change นะ cover change บอกเลยตายคาตีน <laughs> ยังไงยังไงโกหังเข้ามาแบบนี้ถู strike สวนไปเลยครับผม คลั่งคลั่งแบบนี้คลั่งครับคลั่งหูย3 strike เกือบตายแล้วปิด Rising Rush ครับผมมาดิเกากันแล้วเกากันแล้วเกากันแล้วใครจะอยู่ใครจะไปแล้ว แตกต่างครับผมวู้ฮู้ โอ้ย เดือดจริงเกมแรกก็เดือดกันขนาดนี้นะครับโบรลี่เรา ซัด 1-2 ในเกมที่ 2 นี้ไม่ได้ดูตัวละครในหน้าล็อบบี้ PVP นะครับผมแต่เป็นเกมที่น่าสนใจเช่นกันผมก็เลยอยากลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนี้เป็น movie ที่ค่อนข้างเก่านะแต่เล่นดีมากผมนี่แทบมอบเลยแรกๆนะครับผมมาดูกันว่าจะขนาดไหนหลบการโจมตีผมไป แต่ว่าเจ้าโบรลี่สีเขียวนั้นเซนไคขั้นสูงเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าขนาดไหนนะจำไม่ได้แต่ไม่เป็นไรมาครับ สวนนี่เขาว่าเชนไปเด้มาดินี่ blast สวนไปเลยครับแล้วก็ tap ต่อยไม่ให้ได้ combo ยังไงครับ tackle แล้วสวนก็โจมตีมาดี ได้เปิด combo อย่างสวยงาม โบรลี่ลงมา cover change ครับแต่ว่ามาครับเราก็เปลี่ยนเป็นเมทัลคูลเลอร์สู้ กด main ability เรียก ultimate และใช้เลยครับ อย่าไปเขิน จัดหนักๆโอ้โห cover change โอ้โห โดน งานงอก เสีย ultimate ด้วย <laughs> ทำไมมัน โอ้โห เล่นดีเล่นดีมาก tackle ไปหลบนะครับผมกลางคันแต่ว่า นั่นแหละครับผมเขากะจังหวะได้ดีนะโอ้โหแต่ว่า ทำไม tap attack มัน หลบได้เป๊ะๆกันอย่างนี้นะ เจอผมสวนหนักหนักเลยโกฮังไหวไหม และโบรลี่ลงมา นี่ ยังไม่เปลี่ยนเหรอ ยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ มายังไง แปลงร่างแล้วนะครับผม กะจะให้โบรลี่ซัดผมใช่ไหม เบ่งความคลั่งไปก่อน อย่านะ อย่านะ นี่ blast โดนเฉยแล้ว Rising Rush สิครับผม โดนไปก่อนเลยครับสำหรับโบแจ็คเลือดเต็มๆแบบนี้ตายนี่มีผลเลยนะ ยังไงครับ ใครจะได้อยู่ ใครจะได้ตาย เหมือนกันอีกปะโถ โดนสวนครับ แล้ว tackle มาหลบการโจมตีครับผม tap ต่อยขวาง combo ไว้ก่อนแล้วต้องเปลี่ยนยัง เข้าไป strike หลบได้ถูกจังหวะ แล้วเป็นโบรลี่เซนไค Awakening ยังไงยังไงยังไงเอาดิ แล้วยิง special move จังหวะยิงยักษ์มันต้องยิงแล้วหลบ tap shot เขาครับ และโอ้โหเข้าไปต่อย barrier แล้วโดน special move คืนแล้วโอ้โหสลับคูลเลอร์ลงมารับ damage กันก่อน แรงมาก นี่เราชนะเสียเนี่ย เบ่งกล้ามันก่อนแปลงร่างเป็น Final Form ครับ tap shot ไปก่อนยังไงครับหลบกันชิวๆ blast เข้าไปโอ้โหโดนสวน <laughs> งานงอกโอ้ยโอ้ยยาเหมือนเรารู้ว่าเราจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนหรอก <laughs> กดไม่ทัน <laughs> เอาละครับ tackle ไปหลบได้แล้วขวางได้ต่อยนะครับผมยังไง โอ้ยเขามาต่อยเขามาต่อยยังไงยังไงทวงเวลาทวงเวลาโอ้โหดูเขาทำดูเขาทำโอ้โหโดนหนักๆเลยคูลเลอร์โดนหนักๆตายไปโอ้โหเกือบตายเหลือ140,000 140,000กด heal มาก่อนใจเย็นๆยิง blast ครับ เข้าไป tap ขวาง combo ก่อนยังไง tackle สวนโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วงานงอกงานงอกอย่าอย่า โบลี่ลงมารับ damage blast เบาๆอยู่โกฮังไหวเปล่าโกฮังไหวเปล่า damage สู้ไม่ไหวโอ้โห Rising Rush เฉยโอ้โหสลับเมทัลคูลเลอร์ลงมารับการตายไปก่อน ทำไมมันสู้ยากจังโอ้โหการแตกต่างเรียบร้อย <laughs> งานงอกรัวๆครับ เล่นเก่งมากเลยนะผมนั่งดูแล้วแบบอะไรนักหนาวเนี่ยมาครับยังไงโบลี่เข้าไป tackle แล้ว โอ้โหโดน cover change เอาเข้าไปดิเอาเข้าไปดิทำไมมันน่ารำคาญกันขนาดนี้ฮะ โอ้ยต่อ special move ยังไม่เสร็จ โอเคมาเบ่งความคลั่งเลิกคลั่งแล้วมันเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> ยิง special move สลับตัวแล้ว ติด stun ออกไป tap shot ใส่เขาเฉยเลย <laughs> เอาละครับ blast ไปโอ้ยโดนสวนอีกอะไม่ไหวแล้วนั่นน่ะ ไม่ไหวจริงโอ้โหดูเขาเล่นดิ โกหังโอ้โห1-3แม่เจ้ายังไงอะ ยังไงเนี่ยเอายืนเฉยอ่ะยืนเฉยอะความคลั่งของเราไปครับผมทุกคนกด Main Ability แล้วใช้ Ultimate Art คราวนี้ Cover Change ไม่ได้ผลครับเนื่องจากกด Main Ability แล้วเจอ Ultimate เต็มๆสำหรับโบแจ็คโดนเคลี้ยงแบบ KO ไปเลยครับผม1.9 ล้านแล้วเข้ามา tackle แบบนี้หลับไปอีกหนึ่งสำหรับโกฮังยังไงแล้วเหลือโบรลี่แล้ว blast เข้าไปแบบงงๆแบบนี้เจอ strike ต่อ <laughs> เอ้ยชนะเฉย <laughs> ยังไงเนี่ยโอ้โหกด Rising Rush ครับผม นักกดการ์ดเขียวอย่าเหมือนอย่าเหมือนพออย่าเหมือนอย่าเหมือนนะเว้ย <laughs> อย่าเหมือนนะโอ้มาดีมากอย่าเหมือนนะเว้ย เรียบร้อยครับผม Rising Rush สำเร็จ บึ้มเข้าไป4.9 ล้าน KO finish และเกมสุดท้ายที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้ครับผม Future Trunks Saga ที่แบบ ดาวนี่ max max กันเลยนะครับ ยังไงครับ ไหวหรือเปล่าสำหรับ GG 499 แบบนี้ ถ้าไม่ไหวก็ต้องเดือดอย่างแน่นอนแล้วเข้าไป strike ได้แบบ ที่เผลอ โอ้โหทรัง ตีไม่เข้าดูดิ สลับบอลลี่นี่ติด stun ครับผมแต่เข้าแค่นั้นนะ โอ้โห ยังไง ยังไง ผลาญดราก้อนบอลไปก่อน เขาสลับทรังเฉยเลยนะ จริงๆ น่าจะรับ damage เอา buff รัวๆไปก่อน เบ่งพลังสู้แล้วเข้า strike เลยครับ ยังยืนยังยืนเหรอ blast ต่อโอ้โหแต่ละตัวละครทำไมมันถึกถึกทนทนกันทุกตัวเลย ยังไงครับ แปลงร่างเป็น Final Form ครับผมเขาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซยาโรเซแล้ว การ์ดเขียวกดไม่ติดไม่ติดขอเบ่งพลังบ้างดิเบ่งด้วย เบ่งด้วยเบ่งอยู่คนเดียวเลยเบ่งด้วย มาดิเพื่อนฟูคิเข้าไป tackle แล้วต่อ strike ครับผมทะลุ blast เขาได้สำเร็จแล้ว ใช้ Rising Rush มีคนโดดลงมาช่วยทัน ให้ตายสิ แล้วจะฆ่าเขาได้ปะล่ะ แตกต่างครับผมแล้วยังไง สามประสานบึ้มเข้าไป ลดแค่นั้นน่ะ1.1 ล้านเท่านั้นนะเหลือ1.7 ล้านสบายๆเลยโอ้ยแล้วเข้ามา blast ครับผม ลอยลอยหนีลอยหนีหลบ special move ครับผมแล้วจัดการต่อดิมาเมทัลคูลเลอร์ของเรา ต่อ combo ครับ คุยยังไป strike ไป blast อ้าวไม่ครบครับ ไม่ครบครับ เสร็จเรา แบบนี้เลย Ultimate Art อย่างแรงอะบอกเลย สลับเป็นซูเปอร์ไซยาโรเซโดนนะครับผม ไม่น่าตายแต่ว่าเจ็บหนักอย่างแน่นอนซุปเปอร์โนวาบึ้มไป โดนไปครับสำหรับโรเซเอ้าเอ้ายึกยักกันได้ ยึกยักกันโดน Final Form ลงมารับ damage ไปก่อน และเบจิโต้บลูลงมาครับผมยังไง ลดอยู่นะยังไงครับ รับไหวอยู่ยังไง มาครับ ultimate เหรอ ultimate เหรอรอดิรอดิใช้ดิใช้ดิเอาใช้เหรอใช้มาครับผมเมทัลคูลเลอร์ของเราพร้อมรับ damage สบายสบาย บึ้มมาดิ ชิวเลยมาครับผมเข้าไป หลบหลบสวยจริงๆโดนสวนแล้ว นี่ไม่ยอมให้ cover ด้วยหนาวไปครับผมโรเซโรเซอย่าไปยึกยักโดนครับผมมาครับ blast ไป strike ต่อ หนักหนักรัวรัวแรงแรง นี่ต่อต่ออีกหิวเลือดครับผม ชาร์จก่อน แล้วทรังส์ลงมาครับใครจะได้ซัดทรังส์เจอ tap shot ยกมือแล้วส่วน blast แทบต่อยขวางไว้ก่อนอย่า หลบกันโจมตีโอ้โหโดนจนได้โดนจนได้เมทัลคูลเลอร์ไหวไหมรอเฉยอุ้ย โอ้โหยืนกันอย่างนั้นเลยอ่ะโหไม่ให้ cover change อ่ะดูดิโอ้โหร้ายมากร้ายมากยังไงครับโอ้โห มาแล้วครับผม Ultimate Art ของ เจ้าทรังส์ เหวี่ยงแบบนี้แล้วก็บึ้มการ์ดทั้งหมดของโบลี่ไป แรงมาก 240,000 เหลือแค่นั้นยังไงยังไง blast ไปครับผมเข้าไป tap โดนต่อยโดนกันอีกเบ่งความคลั่งต่อ ยังไงครับโบรลี่กับ strike ของเบจิโต้ได้ Perfect Vanish สวนกลับไปดีมาครับผม blast ครับยังไง ชาร์จ step แบบติดติดขัดขัดเจอ cover change เป็นซุปเปอร์ไซยาโรเซครับผมเปลี่ยนเป็น Final Form คูลเลอร์จัด Rising Rush ให้ เมื่อกี้ไม่มีทรังส์โดดลงมานะ พลาดนะพลาดนะเรา <laughs> มาครับได้ยังไง การแตกต่างเรียบร้อยไปสำหรับ ซุปเปอร์ไซยาโรเซร่วงไปอีกหนึ่งโอ้โหยากเย็นจริงๆคนนี้ถึกจริงๆมาดิมาดิยังไง หลบสิครับผมยิงกันแบบโอ้ย Rising Rush หน้าแหกอีกแล้ว งานงอกงานงอกยังไงครับ เจอ Rising Rush กันแบบนี้ การ์ดอะไรเหมือนกันดิ สวนไปยังไง tackle หลบครับผม จะ blast จะ blast นี่ยังได้ combo อยู่ เบ่งกล้ามก่อนต่อครับต่อครับ ทรังออกมา จัดไปครับผมเรียบร้อยครับยังไงไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแบบเนี้ยนี่ หลบได้ปิดด้วยเจ้านี่เลยครับผมโบรลี่จัดไป Ultimate Art Gigantic Force ความบ้าคลั่งนี้แล้วปิดด้วย Legendary Finish ซัดไม่ยั้งอ่ะ พ่นพลังแบบ ความคลั่งนี้ เรียบร้อยครับทุกคนเป็นยังไงหวังว่าทุกๆคนจะชอบการคัทซีนโชว์เคสนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปถัดไปเลยนะ